สวัสดีนะคะทุกคน เราพาแก๊งของเล่นใส่ถ่านของเรามาเล่นอยู่ริมต้นไผ่กันเลย มีเจ้า ducks เป็ดกาบกาบมอเล่นได้หรือเปล่า โอ้ ได้อยู่นะคะทุกคน เย้ยอ่าโอเค นอนลง เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปของเราดีกว่านะคะ เป็นเจ้า buffalo พี่ควายชัวเดี๋ยวเราพาเขาไปเดินอ๋อนี่ buffalo ของเรา เย้ย buffalo กลับมาหาเราแล้ว หาไปหาพี่เป็ดน้อยดีกว่า ตัวต่อไปของเราเป็นเจ้าสุนัขตำรวจไอ้โย้ยโหทุกคน เจ้าวัวไปทำอะไรกับอีกัวน่านี่ โอ้โหยนี่กลับมาหาน้องเป็ดกับน้องหมาน้อย หมาตำรวจกันเถอะ ว้าวเฮ้ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ